ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในด่าน wizard นะครับ วันนี้ผมจะมาหาส่วนผสมทั้งหมด 10 อย่าง มาเริ่มกันเลยครับ
ไม่ต้องเริ่มไม่ต้องเริ่มเลยครับ
อย่างแรกนะครับ ผมจะทำน้ำยาบินไว้ก่อน นะครับ เพื่อเป็นการไม่หาไม่ยาก เอาอย่างแรกผมจะมาหาปลาก่อนเลย ปลาเนี่ยรับรองไม่ต้องอยู่ในน้ำ นะครับ ปลาต้องอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะอยู่ซอกนี้นี่ท่านผู้ชม เนี่ยซอกนี้เนี่ย ว่ายน้ำลำบากเลย อยู่ในซอกนี้แล้วเราก็ teleport กลับบ้านมาได้เลย อันนี้ก็ได้ปลามาแล้ว นะครับนี่ปลา อย่างที่สองจะพามาหา เจ้า เจ้าหมวก เจ้าหัวอียิปต์โบราณไอ้ตัวนั้นแหละเดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่ง อย่างแรกเราก็ต้องไปที่พีระมิด แล้วผมจะบอกส่วนผสมเลยว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างมีอะไรบ้าง ผมจะขึ้นรูปไปดูเลยนะแล้วท่านผู้ชมก็จำเองแล้วกัน อย่างแรกอ่ะจะเป็น กบนกกบนกสมองปลาแมงมุม มันนี่แหละครับจำกันเองนะครับแล้วก็เอาปลากัวมาตรงนี้ และตรงนี้ที่ผมเห็นบินได้อะเขาบอกว่าเขตห้ามบิน ถ้าเราถือของมาแล้วเราบินมาด้วยแล้วเราก็จะถูก reset ตัว มันเขียนว่าเขตห้ามบินแล้วก็ไม่สามารถบินได้ อย่างที่สองใครมีเจ้านี่อยู่แล้วนะครับ เจ้าเกล็ดน้ำผึ้ง ก็ สามารถทำได้ง่ายๆด้วยการหาดอกไม้ให้ครบ6สี หรือไม่ก็10สีนั่นแหละ น่าจะประมาณสัก6แล้วกัน ที่รู้อะ ต่อมาก็จะเป็นการหาถังกรด ใครที่ยังไม่มีก็ทำตามผมได้เลย ถ้าใครไม่มีน้ำยาบินก็ให้ว่ายจากน้ำตกนี้ขึ้นมา แล้วก็ไปที่ผับ ตรงนี้ ก็คือสีมันเนียนมากเลยนะท่านผู้ชม มันเนียนแบบขนาดที่ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นเลยเนี่ยโคตรเนียนเนี่ยแล้วเราก็หยิบมาได้เลยแล้วเราก็กลับบ้าน เนี่ยเราก็ได้มาแล้ว ถังกรด ต่อไปก็จะเป็น แมงมุม แมงมุมมันจะอยู่ในนี้ มันอาจจะเกิน10อย่างหรือน้อยกว่า10อย่างก็ได้นะมันอาจจะอยู่ในนี้แหละ ในนี้ แล้วก็เข้าไปได้เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยแมงมุมทำไมมี2อันช่างเหอะ เราก็กลับมาแล้วก็ใส่แมงมุมเข้าไปเลย มันไม่รู้ทำอะไรได้ อย่างที่สอง เราก็จะพามาหาแปลงทาสี ก็คือผมทำไปแล้วเพราะผมไปดูมามันต้องทำยังไง นี่ผมก็ไม่ค่อยสบายมากเท่าไหร่นะครับที่เห็นเสียงแปลกๆก็เพราะว่าเจ็บคอ นี่แหละครับ ตรงนี้ให้เราปรุงน้ำยาเหล็กมาแล้วก็ให้มันเท่าเจ้าตัวนี้เจ้ากระต่าย แต่พอมันเท่าประตูก็จะเปิดแล้วเราก็สามารถ มากลับไปได้และใส่มันลงไป มีปืนสีกรด ใช่ไหมและเราอย่างผสมที่สองก็คือ กบ ซึ่งกบเนี่ยผมมันยาวมากเกินไปจนผมไม่สามารถทำได้ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะทำแค่20 นาทีเท่านั้น เราต้อง คุยกับพวกมันและทำอาหารที่มันอยากได้ ใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ฝึกอ่านแล้วกันละครับ ผมไปดูมาล้วนๆ ไม่ได้อ่านดูล้วนๆ อย่างที่สองนะไปดูแป๊บหนึ่งหาอะไรได้บ้างเนี่ย เจ้า หัวปีศาจลูกมะพร้าวและเจ้า โลบัก มันจะหาได้จากการตีอีเวนต์ แล้วก็โล่หาได้จากอีเวนต์ตัวนู้นนะครับ อีเวนต์ยักษ์ และหัวปีศาจ แต่ก็สามารถหาได้จากตรงนู้น และเจ้านี่ก็สามารถหาได้จากตรงนู้นเหมือนกันและถ้าพอเราได้ลูกตามาแล้วก็ไปให้พ่อมดออส เราไปหาผสมอย่างอื่นกันดีกว่า ต่อไปใครยังไม่มีพริกนะครับ ผมจะพามาหา อยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไง ให้เราเล็งไปที่เสาใดเสาหนึ่ง ต้องเล็งไปที่เสาที่มันใหญ่ที่สุด โอ้ยต้องปรุงใหม่เลยอ่ะ ครั้งนี้จะเอาเป็นน้ำยาอันนี้แล้วกัน น้ำยาโลบักทำไม่ได้แล้ว ประมาณนี้ What เดี๋ยวรีตัวกันรีตัวโอ้ย บัก ฟลายบักแล้วก็ได้มาแล้วฟลายบัก ก็กินเข้าไปเลย นี่ไงได้แล้วขึ้นลงขึ้นลง พริกผมไม่หาแล้วมันดูยากเกินไปเพราะผมไม่เคยดู และอย่างต่อมาก็จะเป็นไอเทมลับ ที่ไม่สามารถหาได้หรือไม่สามารถเซฟได้อย่างแรกอยู่ตรงนี้เลยเนียนมาก ตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย เนี่ย เรื่องที่สอง เป็นเจ้า หัวหมีขั้วโลกเดี๋ยวพาไปหา มีสองแบบนะท่านผู้ชม มีสองแบบ นะครับ เฮ้ยแบบแรกมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ เอาเป็นว่าน่าจะอยู่ที่อะไรสักที่ เอาไปหาแล้ว นี่ก็จะมีลูกเจ้า อะไรนะชื่ออะไรเนี่ยนะ เจ้ากอบลิน ตุ๊กตากอบลินที่ไม่สามารถ save ได้ และอย่างต่อมาก็จะเป็นอยู่บนภูเขาไฟ อยู่บนภูเขาไฟเลย ตรงนี้ เป็นเส้นผมของ KSI ที่ชั่วร้าย แล้วก็ต้องมาตรงนี้
เคยไป
มาตรงนี้เนี่ยเด่นชัดมากเนี่ยเด่นชัดจัด
ไม่ได้เลย
แล้วก็เอามาเลย ได้แล้ว ชื่อว่าอะไรเหรอ พรีเมียมสลัด
พรีเมียม
ก็เราจะมีแค่นี้ และผมจะมาหาต่อเลยนะครับ อย่างต่อมา ก็จะเป็นเศษเสี้ยวอุกกาบาตซึ่งเราต้องหาพริกมาให้เจ้าตรงนั้นนะครับ แล้วก็เล่นปลากลัวไป ทำภารกิจตรงนั้น เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเลย ว่ามันยากหรือมันง่ายแค่ไหน
หมุนด้วยนะหมุนไม่เก่ง
มันไม่ใช่ มันต้องขึ้นไปเลยลืม ก็กดอยู่ตั้งนาน ไปเลย ออกเดินทางสู่โลกกว้าง
บู
ไปแล้วจ้า
ไปแล้วจานนี้ตาย
อ๋อมันคือจะมีเอเลี่ยนมันยิงแล้วด้วยนะท่านผู้ชม มันจะยากง่ายไม่เหมือนกัน ในด่านนู้นน่ะยากสุด มันก็ไม่ใช่ย่อยเลย ใครที่เซียน obby อยู่แล้วก็ สบาย สบายมากใครเซียน obby อย่างผมอ่ะ เล่นประจำ เอ้ย easy มาก
Easy easy
ผมเคยผ่านมาแล้วมันก็ง่ายมากเลยนะท่านผู้ชม
ไม่ง่ายเลยครับทุกคน
เคยผ่านมาแล้วมันก็ยากพอสมควร เคยผ่านมาแล้วมันก็ ก็พอโอเค
โอเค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 
แต่เอเลี่ยนน่ะมันยิงโคตรแรงเลย
ใช่ครับทุกคน
เอ้ยเพื่อน ปืนนายเอามาจากไหนเหรอ ปืนนายอ่ะ นายใช้ยุคอะไรเหรอ
ดูก้าตัวนะ
อ๋อยุค90ใช่ไหม ได้ เนี่ยแล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับท่านผู้ชม ก็ปากกวางง่ายๆอันนี้เหมือนเดิม แล้วเราก็จะไม่สามารถตายได้ด้วย แต่ลงมานี่คือต้องเล่นออบบี้ใหม่เลยนะ ก็ไม่ใช่ย่อย แล้วก็กลับบ้านกัน แล้วเราก็จะได้ไปแล้วครับ สตาร์คชา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเรียกเศษดีว่าเศษเสี้ยวดาวอังคาร
นะ อย่าลืมล่ะ
อันนี้เห็ดนะครับ มันต้องไปคุยกับเจ้าตัวนั้น แล้วก็หาเห็ดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยเราใส่เห็ดทำไมเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว อันนี้ผม save ไว้อยู่แล้ว ตั้งชื่อว่าตำนาน มันบินไม่ได้อะ
มันผิดไม่ต้องผิดเลย
เดี๋ยว ไปรับแป๊บนึง เหมือนแล้วจ้า เฮ้ย ไม่ได้อ่ะอันนี้ได้แล้วไปบัก นี่ เฮ้ย มาแล้ว และอย่างต่อไปก็จะเป็น เจ้า เพชรนะครับเดี๋ยวผมพาไปหา ในคลิปตัดไปใน EP 2อย่างต่อมาก็จะเป็นเจ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันกิ้งบนทะเลทราย นี่มาละแล้วมันก็จะมีปืนคอยยิงเราอยู่เรื่อยๆนะท่านผู้ชม เว้ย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  อะ ผมผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ ที่สุดที่เคยเจอมา เป็นการผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวรถไฟจะไปเร็วรถไฟจะไปโคราชลาดลาดเหลงสระบุรี โอ้โหสภาพรถไฟที่ดูไม่ค่อยได้เลย รถไฟไม่ค่อยได้เลยเสียงหัวเราะก็มาจากเสียงน้องผมนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วน้องเขาชอบกวน โอ้ยโอ้ยโดนเรื่อยๆเลยเนี่ยโอ้ ทำไมมันโดนเรื่อยๆโอ้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ แล้วโอ๊ย เต็มเต็มดอกหนึ่ง โอ้ยแล้วลูกกระสุนมันมาจากไหนวะน่ะ มาแล้วจ้าเอออะ การผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ครั้งที่สอง นี่เกือบจะไปถึงจุดแล้วอ่ะโอ้ไปแล้ว ท่านผู้ชมก็รอรถไฟมาก่อนนะ มีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปเลยกระโดดเลย ผมเรียนรู้แล้ว กระโดดเลย จีจีจัด
Easy ด้วย
easy มาก โอ้ย เดี๋ยวก็เคยผ่านมาแล้วอ่ะมันก็เป็นเรื่องง่ายพอสมควร กระโดดเลย นี่แน่ ว่าท่านผู้ชมไม่เคยเห็นผมแต่งตัวเป็นแมวใช่ปะล่ะ ท่านผู้ชมดูชื่อผมด้วย
ควายควาย
นี่ไง King Cat ราชาแมว โอ้ยเกือบตาย
ที่ผมว่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว วิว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 มาแล้วจ้า กาแฟแท้ กาแฟแท้ของจริง
ตาหมาเว
โอ้ยโอ้ยนี่อันนี้โอ้โหเต็มเต็ม ดอกหนึ่งจ้ากระสุนลงอาคม หวังว่าน่าจะไม่ใช่หนังลงอาคมนะ นี่ การผิดพลาดครั้งที่ใหญ่ครั้งที่ยิ่งใหญ่ครั้งที่สาม โอ้ย นี่ตายมากี่รอบแล้วเนี่ยโอ้ย ไม่หาละหาอย่างอื่นดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ คลิปมันจะยาว
ผมจะหาขี้
ต่อมาก็จะเป็นการหาแว่นนะครับ การหาแว่น แล้วก็จะต้องมาทำน้ำให้กับพวกนี้
เด็ก
และเนี่ยเราต้องการมันต้องการอะไรนะ มันต้องการส้มกับ DNA ของเรา และพ่อมดก็จะต้องการ อะไรนะเดี๋ยว อ่านไม่ออกช่างเถอะพ่อมดก็จะต้องการอะไรบางอย่างท่านผู้ชมลองไปดูเพราะผมเคยทำมาแล้ว อย่างต่อมาก็จะเป็นการหาของลับเช่นเคยเพราะมันอยู่ในนี้เสมอ นี่ไงท่านผู้ชม นี่ไง นี่ไงเต็มๆเลยเนี่ย มันอยู่ในน้ำเนี่ย เด่นชัดมาก
ทุกคนครับมันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
ช่างเถอะ อยู่น้ำก็กินซวบเข้าไปเลย
ยิง
อย่างต่อมาแล้วก็จะมาหา เจ้านกแล้วก็จะเล่นปลากลัวตรงนี้ไป แต่นะขอเล่นปลากลัวก่อน ซึ่งนกกับปลากลัวไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่ามัน ยากก็ตรงที่ว่า มัน สีมันกลืนอ่ะอีเวนต์ ยักษ์กำลังจะเริ่ม มาเดี๋ยวผมจะไปสู้ให้มันดูเลยว่ามันยากขนาดไหน
โคตรยากเลยครับทุกคน
มันยากง่าย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันขอกลับก่อน ยาที่ต้องเตรียม คู่ใจเลย
เด็ก
มาเลยนะครับ วันนี้มาแล้วขอปิดเสียงเพลงก่อนโอ้ยก็เล่นมาตั้งนานลืมปิดเสียงเพลง เพลงแบบนี้มันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ไม่น่าจะไม่ติดหรอกครับทุกคน
ไม่รู้อ่ะ น่าจะไม่ติดนะ แต่ก็ช่างเถอะเพื่อความปลอดภัย อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย เฮ้ย เอาเพิ่งเห็น อะ อะไรเนี่ย อะไรนี่ อะไร
อยากเล่น
คืออะไร
ผมไม่ได้
โอ้ my god มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ขอเปิดเพลงเลยขอเปิดเพลงเลยไม่ไหวแล้ว เปิดเพลงเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย โหคือหลอนมากอยู่ดีก็เปิดโผล่มาเลยอ่ะ โอ้โหพี่ก็เพิ่งเห็น ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปรออีเวนต์ยักษ์กันเลย เรามาไม่ทันก็ไม่เป็นไร อันนี้ผมจะมาหาให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ นี่ ให้ผู้ชมจำเองนะครับสามารถย้อนกลับมาดูได้ อันแรกไอศครีมอันที่สองแว่นตาอันที่สามระเบิดอันที่สี่พริกใครไม่มีแว่นตาเดี๋ยวผมมาทำให้ในคลิปEP 2นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยววัน พรุ่งนี้ผมจะมาสู้อีเวนต์ยักษ์ให้ดูไม่จบละ